นกน้อย
จากท้องนานะคะแจ่ม
ราคาถูกอ้าว
<laughs> ไม่ได้มาจากนี่ชั้นอะไรชั้น
ไม่ใช่เหรอ
5
ฉันรักเธอ
ใจ
ไม่เกรงใจกันเลย <laughs> น้ำเย็นมาก
เย็น
ปลอมมาก
ปลอมมาก
ปลอมมากพูดเลยเมื่อกี้
เย็นสดชื่นมากเลย โอ้ โอ้เย็น
เย็น
เย็นเย็นจริง
เธอไม่เอาไปนั่งบ้างหรอไปลองนั่งดูสิอ้วน
โอ้ยอย่างนี้ เฮ้ยตรงนี้สวยมากดูดิตรงนี้เฮ้ย
ถ่ายรูปได้
ขอต้องถ่ายรูปค่ะ นี่ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น 5เรากำลังขึ้นไปชั้น 6 ชั้น 7รวม2ชั้นประมาณกิโลกว่า จ้ะ พอเริ่มขึ้นข้างบนทางก็จะเริ่มแบบเหมือนลุยป่าลุยเขามากขึ้น
เหมือนสมัยเก่าอ่ะ
อุ้ยดูดิ
เรือได้
happy นี่ไง โอ้ คนที่มาเที่ยวเตรียมรองเท้าเตรียมความพร้อมนะคะ เพราะว่า เหมือนเดินคือเดินป่าเดินเขาเลยอ่ะ
ใส่แตะมาไม่เห็นเป็นไรเลย
เออ จะเตรียมรองเท้าก็พอ ลื่นตลอดเวลา
คนเดียวรองเท้าที่ลื่น
โอ้
ไม่เห็นลื่นแล้วลื่นอีก
โอ้ โหสุดยอดอ่ะ แต่ว่าข้างบนเนี้ย เขาห้ามนำตั้งแต่ขึ้นจากชั้น 2มาห้ามนำอาหารเครื่องดื่มถุงพลาสติกขวดไม่ให้เลยนะคะ นานดี
ที่บางขนาดนั้น
อ้าวเหรอ
โอ้ ยอด แล้ว สนุก
Mais c'est parce qu'on savait qu'on allait avoir. Ouais, et bien, mais puis
ตอนนี้ทางขึ้นชั้น 6 ชั้น 7ก็จะเป็นเหมือนเส้นทางธรรมชาตินะคะเพราะว่าชั้นแรกๆอ่ะจะเป็นอะไรนะบันไดปูน อันนี้คือเป็นเส้นทางธรรมชาติสุดๆโอ้
เนี่ยเมื่อก่อนเอราวัณต้องเดินแบบเนี้ย
ป่าคือ ป่าคือแบบทึบแล้วก็เขียว
แต่เราไม่ได้เดินหนักขนาดนี้ป่าวะ
เนี่ยถ้าจะมาเที่ยวนะอุ้ย ถ้าจะมาเที่ยวนะแนะนำให้มาเที่ยวช่วงหน้าฝนเนี่ยแหละดี
ปกติน้ำมันจะหลากตรงนี้นะ
ดูดิ
น้ำหลากนี่คือหนีไม่ได้นะตรงเนี้ย
ว้าว
คือไปกับน้ำอย่างเดียวเลยนะ
สวยมาก
เหมือนอยู่ในโลกอะไรไม่รู้อะ
สวยมาก แล้วจะบอกว่าเอราวัณเนี่ยอยู่กาญจนบุรีไม่ได้ไกลมากจากกรุงเทพจากที่อื่น
แล้วว่าเอราวัณคือ the best แล้วเปล่าวะในการเดินน้ำตกอะ
ดูดิ
เจอสาวน้อย
ว่าไหม
นี่แบบมันชอบมากอ่ะ
อีก1 กิโลอ่ะเดิน
สวยเลยอ่ะไป วิ่งไปแล้ว
ไปเอ็กต้า
กำลังจะไปสู่ชั้น7แล้ว
แล้วไปสวรรค์ชั้นเจ็ดเฮ้เฮ้
เฮ้เฮ้เฮ้โอ้
เราไปสวรรค์ชั้นเจ็ดเฮ้เฮ้
เขาบอก ระวังหินลื่นด้วยนะเห็นหินโอ้ ย ว้าว สวยมากอุ้ย ดูดิน้ำคือไหลลงมาแบบโอ้โห
นี่ไงชั้นเจ็ด
ถึงชั้น7ที่อีก
ไม่แล้วฝั่งนั้นแล้วเดินออกไปได้เดินฝั่งนั้นก็เดินเข้าไปชั้นตกก่อน
ชั้น7โอ้
ไม่แต่เดินเข้าไปในม่านตกนั้นก่อนไง
มาลงตกแบบอุ้ย ทางขึ้นชั้น7แบบชันมากสวยมากเราไปกันมา อุ้ยเธอ
เดินยังไงวะ เดินลื่นตลอด คือเหมือนเด็กน้อยเนาะ
โอ้ยดูดิ
ไม่เคยเที่ยว
คือแบบสนุกมากดู ทางเดินขึ้นแอน
คือเอ็กซ์ตร้า
ฉันตัวท็อปฉันเป็นตัวท็อปอุ้ยดูดิ สวยมาก ยิ่งขึ้นยิ่งสวย จะบอกว่าใครมาเที่ยวเอราวัณต้องขึ้นนะคะอย่าอยู่แค่ชั้น1ชั้น2แล้วคุณจะได้สัมผัสโอ๊ย สวย เฮ้ยอันนี้เป็นป่าไผ่ดูดิไผ่คือแบบต้นใหญ่ยักษ์มากแล้วแบบ ดูดิเดินผ่านลำธาร อุ้ย เฮ้ยดูรากไผ่รากไผ่แบบ แปลกมากอ่ะเดี๋ยวเราเดินนี้ดีกว่า
ตอนแรกตกใจเลยว่างู
เฮ้ยดูดิ มันแปลกมัน
ไม่ที่ไม่เดินคือกลัวไง
มันสวยแปลกมากเลยอ่ะตอนแรกนึกว่าแบบตัวแบบนี่คือยักษ์อะไรยักษ์ยักษ์อย่างเงี้ย
เอ้ยยังหกถึงแล้ว
อุ้ยชั้นหกสวย อุ้ยจะบอกว่าใครมาน้ำตกเอราวัณต้องเดินขึ้นนะอย่าพลาด อย่าท้อ ไม่ได้เหนื่อยเลยสวยด้วย ชั้นหกขึ้นไปดู
โอ้ยเป็นม่านเลยอ่ะ
อุ้ยสวย โขดหินในลำธารขึ้นไปนู่นเลยนะ โอ้ยสวยมาก คือแบบชั้นมันเยอะมากเลยอ่ะ โอ้ชั้นที่หกโคตรสวย
เย็น
สวยมากน้ำใสแล้วสวยมากดูขึ้นไปนู่นเลยโห สุดได้ ต้นตะเคียน
ไหน
ต้นตะเคียน
ต้นใหญ่เนี่ยเหรอ
เนี่ย ดูที่ไหนดู ดูต้นตะเคียนดิดูก่อนรอต้นตะเคียน ต้นตะเคียนใหญ่มากดูเทียบกับตัว
ชั้น 7จะเหลืออะไรวะเนี่
โอ้
ย
my god สวยมาก
ไม่เหลือน้ำเหรอ
ชั้น7จะเหลืออะไรเนี่ย
กำลังทะยานขึ้นสู่ชั้น7แล้วนะจ๊ะไป มีหน้าสุภาษิตเขาถึงบอกว่า
เนี่ยอ้วนจำได้ผมนั่งตรงนี้แหละ
ต้องรีบไปเที่ยว
เออ
ก่อน ลุกเยี่ยวไม่ไหว มีโอกาสก็มาเที่ยวก่อนที่จะเดินไม่ไหวนะจ๊ะ
เมื่อก่อนมันเป็นม้า
ถึงแล้ว ชั้น7น้ำตกเอราวัณ กาญจนบุรีถึงแล้วผู้พิชิตค่ะ
อะไรก็
ต้องไปนั่งตรงที่เขานะ ค่อยๆลงมา ว้าวสวยมาก
วิดีโอ 15
โอ้แม่ มากระต่อด้วย สุดยอดเอราวัณสุดยอด
นี่อยู่ชั้นสอง